Don't rush, it's a little crush. Don't need to worry about it. Don't need to figure it out. Don't rush, it's a little crush. Just let go. Don't need to figure it out.
ขอบคุณทุกการติดตามนะคะสำหรับวันนี้แอดก็มาสรุปคลิป
Gotta just be honest, I've been in my.
สั้นๆเท่านี้ก่อนนะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะสำหรับใครที่เข้ามาเป็นร่วมดูในคลิปเหล่านี้ก็ขอให้มีความสุขแล้วก็มีความสำเร็จในชีวิตทุกๆด้านเลยนะเจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ